EP 2นะครับ 10 หมุน 11 รอบสิ หวังว่าจะได้สักตัวนะครับ ไม่บอลทองก็บอลดำ เพียงสาธุ แพ็คแรก เกลือละหนึ่ง เอามา มา มา kubo มา ค้างสักนิดนึง ไป เราต้องใช้สูตรแบบ EP ที่เราไล่ล่ามิอุระกันเราต้องรัวเลยใช่ไหม เอาเว้ยกระตุกนิดนึงตกใจ เพื่อนๆมีสูตรอะไรมาแนะนำก็มาบอกได้นะครับ จริงๆผมก็ได้ยินสูตรมาเยอะแหละ มันไร้สาระ แต่ถามว่าทำไหม ทำครับ คนเราต้องมีความหวังอยู่ตลอดเวลา โห เปิดรัวๆแล้วน่าจะไม่ไหว กดสัก5ครั้งครับ kubo 5ครั้ง กดเกินแล้วมั้ง มาหน่อยเออ3ครั้งสุดท้าย เงียบ เงียบ อ้าว ร้อยทองสุดท้ายปาฏิหาริย์มีไหม ไป โอ้โห ก็เกลือครับ EP 3 อีกแล้วเหรอเนี่ย ไป จัดไปครับ EP 3 แล้วเจอกันครับ